สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักงานกฎหมาย STP Inter Law วันนี้วันเสาร์ ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน แต่ว่าก็ยังต้องออกมาทำงาน คืองานทนายเนี่ยมัน บางทีก็เหมือนกำหนดวันหยุดตัวเองไม่ได้ บางทีก็เหมือน มีวันหยุดเยอะกว่าชาวบ้าน อย่าง วันเนี้ยต้องมาประกันตัวผู้ต้องหาคดีหนึ่ง ก็เรื่องมันเกิดกันตั้งแต่เมื่อวันพฤหัส แต่ตำรวจมาฝากขังที่ศาลเมื่อวานไม่ทัน ก็เลย คลาดเคลื่อนกันมา จนต้องมารอประกันตัววันเสาร์ ศาลเนี่ยเปิดทำงานวันเสาร์เช้า ก็ต้องประกันให้เสร็จภายในเสาร์เช้านี้ ไม่งั้นก็ต้องนอนห้องขังคืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์อีก โอเค <coughs> มาเข้าเรื่องวันนี้ วันนี้มันมี เรื่องเรื่องหนึ่ง เป็นกระแสในโซเชียล หรือมันดังในหมู่ทาสแมวอย่างผมก็ไม่รู้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจาก เพจทาสแมว ผมก็เป็นลูกเพจ เพจเพจนี้ มันเป็น เรื่อง ของ แมวตัวหนึ่ง ชื่อว่า น้องโชยุ โชยุเนี่ย ชื่อเดียวกับลูกสาวผมเลย น้องแมวผมก็ชื่อโชยุเหมือนกัน ถ้าดูคลิปเมื่อวานแกเห็นไอ้น้องที่ผมมาหยิบหยิบเล่นๆจับๆฟัดๆอยู่นั่นแหละ ก็ น้องโชยุ ตัวนี้เป็นสกอตติชโฟลด์สีเทา รูปน่ารักเชียว ไหนในรูปรูป อึ๊บ อ่า รูปน้อง เนี่ยสกอตติชโฟลด์เขาจะเป็นแมวพันธุ์ที่หน้า กลมๆ แล้วก็มันจะมีแบบแบบโฟลด์ที่แบบหูพับ เห็นว่าหูพับนี่จะแพงกว่า ก็คือหน้ามันจะกลมป๊อกเป็นโดเรมอนเลย อ่ะ ก็เป็นแมวพันธุ์ที่มีราคาค่อนข้างสูง ผมได้ยินว่ามันมีราคาแบบ แล้วแต่ รุ่นแล้วแต่พันธุ์แล้วแต่เขาเรียกเพดิกรีไม่เหมือนกัน มีตั้งแต่หมื่นกว่ายัน ห้าหกหมื่น แมวมีรางวัลแมวเพดิกรีดีก็มี เท่าที่เห็นเท่าที่ได้ยินมานะ หรือแพงกว่านั้นก็คงจะมีแหละ คนเรามันก็จ่ายได้ เพราะอะไร ค่าตัวน้องแมวหมื่นเดียวสองหมื่นเนี่ย ค่าดูแลแพงกว่าเยอะ เราซื้อมาแล้วมันเหมือนรถ เราจ่ายซื้อเราไม่จบนะ เราต้องมีค่า บำรุงรักษา ค่าดูแล ค่าอาหาร ค่ายารักษาโรค ค่า โรงพยาบาล ใช่ไหม อ่ะ มาพูดถึงเรื่องน้องโชยุที่เป็นข่าว ไอโชยุของผมมาอยู่บ้านสบายดี ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปห่วงมัน โชยุที่เป็นข่าวเนี่ย เป็นน้องแมวสกอตติชโฟลด์สีเทา เป็นแมวที่ มีคุณแม่ก็คือเจ้าของชื่อคุณพลอย แมวตัวนี้เนี่ยน้องโชยุ แฟนของคุณพลอยเป็นคนซื้อมาให้คุณพลอยเป็นของขวัญ เมื่อเดือนสิงหาคมปีหกสี่ปีก่อน สิงหาคมปีก่อนนะ ซื้อมา โดยคุณพลอยเนี่ยรักแมวตัวนี้มากรัก คือคนถ้าไม่มีลูกผมคนหนึ่งที่รักจริงๆรักเหมือนเหมือนเป็นลูกเลี้ยงเหมือนลูก บางคู่อย่างคุณเบลเนี่ยคุณยานากรเนี่ยเขาก็มีแฟนแล้วนะแต่เขาไม่มีลูก เขาก็เลี้ยงแมวรักเหมือนลูก ห่วงมากๆตอนนั้นเดินทางไปด้วยกันห่วงแมวกด จี พี เอส กดดูแมวทั้งวัน ให้เด็กคนดูแลไปถ่ายวิดีโอเป็นไงแมวสบายดีไหมโอ้โหจริงๆห่วงเหมือนลูก ห่วงเหมือนลูกเหมือนหลาน เอาเป็นว่าคนเลี้ยงมันก็รัก เขาถึงเรียกว่าเป็นทาสแมว เราเป็นทาสของแมวแมวเห็นเราเป็นไรไม่รู้แต่เราเป็นทาสเขาแล้ว <coughs> ต่อมา ก็อย่างที่บอกว่าเลี้ยงกันมาเนี่ยตั้งแต่สิงหาปีก่อน กี่กี่เดือนแล้วเลยเกือบปีแล้วเนี่ย เลี้ยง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 มาเลี้ยงแบบทนุถนอมรักมากน้องโชยุ เลี้ยงแบบห้องแอร์ระบบปิด อ่ะฟัง คือแมวเนี่ย พูดเรื่องแมวนี่ละเอียด ทาสแมวเหมือนกัน แมวเนี่ยมันจะมีศัพท์การเลี้ยงอยู่ เลี้ยงระบบปิดระบบเปิด มันคืออะไรระบบปิดคือเลี้ยงในบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือขังอยู่ในบ้านเพื่อจะป้องกันความปลอดภัยของน้องเองก็คือจะอยู่ในบ้านกินข้าวในบ้านทำธุระในบ้าน แต่แบบที่ทั่วไปแบบที่ผมเลี้ยงก็คือระบบกึ่งปิดกึ่งเปิดกลางคืนเข้าบ้านกลางวันออกไปเที่ยวเขาได้เที่ยวแล้วเขาอารมณ์ดีเขามีความสุขโดยสายตาผมเห็นนะนะเขาเหมือนเหมือนเป็นแมวที่ตอนอยู่ต่างจังหวัดอะเป็นบ้านบ้านที่ต่างจังหวัดผมค่อนข้างใหญ่พื้นที่สองไร่แล้วก็จะมีเนื้อที่เขาวิ่งเล่นเยอะแต่มาอยู่กรุงเทพเนี่ย <laughs> เนื้อที่มันเหลืออยู่แค่เจ็ดสิบกว่าตารางวา มันก็ไม่ค่อยมีอาณาเขตบริเวณให้เขาวิ่งเล่นเท่าไหร่ กลางวันเขาก็เหมือนจะอยากเที่ยวอยากเล่นเราก็ต้องปล่อยเขา มันระบบนี้มันมีข้อดีอย่างเขาเหมือนจะมีความสุขแฮปปี้ได้ไปเดินตากลมชมวิวตากอากาศแล้วเขาก็ไปทำธุระข้างนอกให้เรียบร้อยเลย แดดเข้าแล้ว เอาเป็นว่า ระบบที่เขาเลี้ยงคือระบบปิดเพราะฉะนั้น แมวเขาอาจจะอยู่ที่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการออกไปข้างนอกเด็ดขาด เปิดแอร์ให้ด้วยเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลี้ยงดีกว่าคนอีกคนยังไม่เปิดแอร์ให้อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเนาะ อยู่ดีดีวันหนึ่งเนี่ย หลังจาก กลับมาจากทำงานแฟนไปรับเนี่ย วันที่สองพฤษภาคมหกห้า เฮ้ยน้องแมวหายไป กลับมาจากการทำงาน จะมา กอดลูกรักซะหน่อย เฮ้ยลูกเราหาย หลบแดดนิดนึงนะ ลูกเราหายว่ะ เขา ก็เลย กล่องดวงใจรักมากๆน้องโชยุ ประกาศตามหา โพสต์เฟซก็แล้วโพสต์กรุ๊ปไลน์กรุ๊ปเพื่อนแชร์โซเชียลแปะป้ายประกาศทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้น้องโชยุคืนมา แล้วก็มันก็ไม่มีข่าวคราวกลับมา เงียบหายไปเป็นเดือน วันที่ แปดมิถุนายนหกห้า โป๊ะ โป๊ะยังไง ไป เข้าเฟซบุ๊กแฟน พบว่าแฟนมีโพสต์ประกาศขายน้องโชยุ มีคนทักเข้ามาติดต่อสอบถามราคา กันเป็นจำนวนมาก และก็ไปสืบดูแล้วว่า มีคนคนหนึ่งซื้อไป ในราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ตอนนั้น บ้านแตก เหมือน มึงเอาลูกมึงไปขายอะ่ะ คิดว่าคนเป็นแม่เขาจะ รู้สึกยังไง แฟนคนที่ ซื้อน้องโชยุมาให้ ตอนที่ประกาศหาน้องโชยุเขาก็ตีเนียนนะเขาก็ทำเป็นช่วยหา action ช่วยโพสต์ แต่ความจริงคือเขาเป็นคนขายเอง ทีนี้ <coughs> แน่นอนว่าบ้านแตก บ้านแตกหนึ่งทำอย่างนี้กับลูกได้ยังไง ทำทำอย่างนี้กับเจ้านายฉันได้ยังไง นะเราเป็นทาสแมวแล้วเราก็รักสุดหัวใจ บ้านแตกตอนนี้คุณแฟน คุณพลอยก็กลายเป็น อดีตแฟนเรียบร้อยก็แตกกันวันนั้นแหละ อ่ะเรื่องส่วนตัวบ้านเขา ทีนี้ ทางน้องเขาก็ติดต่อเจ้าของใหม่ที่ ติดต่อซื้อน้องแมวไป ว่าแมวเนี้ยเป็นแมวหนูแฟนหนูเอาไปขายไม่บอกหนู ขอซื้อคืน หนูรักมากน้องโชยุเนี่ย ให้ราคาสองหมื่นเลยซื้อไปหมื่นสามแถมให้อีกเจ็ดพันค่าดูแล ประมาณไม่ถึงเดือนเนี่ยตั้งแต่ เดือนแล้วเนาะเออประมาณเดือนนึงเนี่ย ขอซื้อคืนสองหมื่น ไอ้เจ้าของใหม่ เดือนเดียวเท่านั้นแหละน้องโชยุเสน่ห์แรง เรียบร้อยเจ้าของใหม่กลายเป็นทาสรัก ไม่ขายฉันรักของฉันแล้ว ฉันไม่ขายสองหมื่นฉันก็ไม่ขาย น้องโชยุกลายเป็น ที่รักของทาสคนใหม่ ไม่ขาย เอาล่ะ จบเรื่องดราม่า ที่มันเกิดเหตุกันขึ้นตรงนี้แค่นี้ ทีนี้เรามาดูกันว่า เราจะตามน้องโชยุคือมาได้ทางไหนบ้าง ทางกฎหมายแล้วเนี่ย ไอ้ สัตว์เลี้ยงเนี่ย เขาถือเป็นทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นการที่แฟนเอาทรัพย์สินเข้าไป มันเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ เราก็ต้องมาดูกันว่าทรัพย์สินทรัพย์สินนี้ มันเป็นของใคร ถ้ามองว่า แมวเนี้ยเป็นของแฟน หรือ ถ้าเป็นของแฟนเขาก็มีความผิดเป็นสิทธิ์ของเขาจะขาย แต่ถ้ามอง ว่าเป็นของ คุณพลอยเจ้าของโชยุที่ว่า บ้านแตกเพราะรักทาสนี่แหละ ถ้าเกิดเป็นของคุณพลอยเพราะว่าแฟนยกให้แล้ว รับมาแล้วกรรมสิทธิ์ตกมาอยู่กับคุณพลอย ก็ ต้อง แจ้งความเป็นข้อหาลักทรัพย์ แต่ถ้า มองว่า เฮ้ยเป็นกรรมสิทธิ์รวม เราซื้อมาเลี้ยงร่วมกัน มันก็จะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นเรื่อง ยักยอกทรัพย์เพราะอะไรมันเป็นการมีเจ้าของร่วมกันมันจะกลายเป็นยักยอกทรัพย์ถ้าเกิดตัวเขา ครอบครองอยู่มันจะเป็นเรื่องยักยอกทรัพย์ เอาเป็นว่า ถ้าผมฟ้องผมก็กวาดทุกข้อหาเดี๋ยวศาลไปดูความเป็นจริงข้อเท็จจริงเลือกข้อหาเอาเอง ข้อใดข้อหนึ่งเหล่านี้แจ้งความได้ เรื่องที่สอง ตอนนี้ ทรัพย์ที่ว่ามันไปตกอยู่ในมือบุคคลที่สาม กฎหมายว่ายังไง กฎหมายบอกว่า ไอ้บุคคลที่สามเนี่ยถ้าเกิดเขาซื้อไป โดยสุจริต โดยไม่ทราบมาก่อนว่าไอ้ทรัพย์ทรัพย์สินเนี้ย หรือน้องแมวน้องโชยุเนี่ย มันเป็น ของที่ได้มาโดยผิดกฎหมาย ลักขโมยมาหรือยักยอกมา ไม่สามารถใช้บังคับ เอากับบุคคลที่สามได้ เพราะฉะนั้นเกมนี้จริงๆแล้ว ถ้าเกิดเขาบริสุทธิ์ เปิดแชทดูก็รู้ อ่านแชทก็รู้แล้วว่า เขามาด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือเปล่ามาเพราะ เขารู้ว่าเป็นแมวขโมยมาหรือเปล่า นั่นแหละ ในเมื่อสามีก็ประกาศขาย เขาก็เป็นเจ้าของเอง ผมไม่เชื่อว่าเขาจะไม่บริสุทธิ์ใจ พูดกันตรงๆตรงนี้ ผมไม่เชื่อ เขาซื้อเพราะเขาจะเลี้ยงจริงๆ เขาเข้าใจว่าแฟนคุณพลอยเป็นเจ้าของจริงๆ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะบาดใจแค่ไหนก็ตาม ในแง่นักกฎหมาย ผมก็ต้องบอกความจริงว่า โอกาสจะได้น้องคืน ยาก ยากมาก สิ่งที่คุณจะได้ คือค่าเสียหาย ค่าสินไหมทดแทน จากแฟนคุณ คุณพลอย แต่ไอ้ความรักเนี่ยมันซื้อด้วยเงินไม่ได้ มันต้องตอบแทนกันแค่ไหนล่ะ ถึงบอกว่า โอ้ผมผมเจ็บแทนคุณพลอยมากๆ คดีนี้ แต่เขาซื้อไปโดยสุจริต มันกรรมสิทธิ์มันเป็นของเขาโดยชอบด้วยกฎหมาย คุณพลอยทำได้แค่เรียกค่าสินไหมทดแทนจากแฟน นะ ผมฟันเคสนี้เป็นอย่างนี้ กฎหมายมันว่าอย่างนี้ เพราะว่า กฎหมายเนี่ยเรามองสัตว์เลี้ยงเป็นทรัพย์สิน ผมเข้าใจว่าในในในแง่มุมเจ้าของในแง่มุมทาสหรือว่าพ่อแม่แมวหมาทั้งหลายเนี่ย มันไม่ใช่ทรัพย์สิน มันคือลูก มันคือเจ้านาย มันคือคนรักคนหนึ่ง มันเป็นเรื่องของจิตใจที่แบบมันพรากจากกันได้ยังไง แต่ว่านี่คือความเป็นจริง ในเมื่อบุคคลที่สามเขาซื้อและกฎหมายมองน้องแมวเป็นทรัพย์สิน บุคคลที่สามสิทธิดีกว่า เขาซื้อโดยสุจริต เขาเสียเงินโดยสุจริต เขาต้องได้ ส่วนคุณพลอยก็ต้องไปเรียกค่าเสียหายจากอดีตแฟนนะ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ ฟังดูเศร้า แต่มันคือข้อเท็จจริง มันเป็นอย่างนี้ ถามว่าจะมีทางไหนไหม คิดไม่ออก เพราะว่าจากประสบการณ์แล้วหมาแมวเนี่ย ทางกฎหมายมองเป็นทรัพย์สินจริงๆ เขาอ๋อ ใช่ ต้อง ให้นิติกรรมมันเป็นโมฆะ ได้ไปโดยไม่ชอบ ขอคืน ได้อาจอาจจะทำอย่างนี้ได้ ให้เป็นโมฆะ โมฆะกรรม ซื้อขายกันโดยไม่ทราบข้อเท็จจริง นะ เออทางนี้มีทางให้มันเป็นโมฆะนิติกรรมเป็นโมฆะ ให้น้องแมว เนี่ยเป็นเรื่องของโมฆะก็ต้องยกเลิกการซื้อขายคืนเงินเขาแล้วก็เอาน้องแมวคืนมา ฟ้องเอาอย่างนี้นะ ได้ถ้าอย่างนี้มีแนว โอเคหวังว่า คลิปนี้จะเป็นอีกคลิปที่ ผู้ฟังได้ความรู้กันมันก็ เป็นเรื่องที่ น่าสนใจแล้วก็ใกล้ตัวกว่าที่คิดเรื่องหมาเรื่องแมว คนสมัยนี้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวกันแทนลูกไม่ค่อยจะมีลูกจริงๆกันแล้ว ผมคนนึงก็ยังไม่มีลูกเพื่อนผมก็ไม่มีลูกมันก็อย่างนี้แหละยุคสมัยมันไม่ค่อยเหมาะกับการมีลูกค่าใช้จ่ายในการจะมีลูกมีเด็กสักคนเนี่ยมัน มันสูงมาก สูงจน มองตัวเลขแล้ว ท้ออ่ะ ผมมองเพื่อนที่เลี้ยงลูกจ่ายค่าเทอมลูกค่าทั้งหลายทั้งมวลลูกเนี่ย นับตัวเลขแล้วปวดหัวเลย นะ โอเค เช่นเคย สุดท้ายขอปิดคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน มี คอมเมนต์อะไรลงไว้ข้างใต้เลยมีคำถามอะไรตอบให้ ทักทายกันได้ เช่นเคยสำหรับวันนี้ขออนุญาต สวัสดีครับ